นักแสดงหลักคนต่อไปที่เราจะพามาทำความรู้จักคือ เซ้นต์ ศุภพงศ์ ที่ครั้งนี้พลิกบทบาทจากหนุ่มหน้าใส มารับบทแบดบอยเต็มตัว โอ้ยกลับมาใส่เสื้อก่อนจ้า อ่ะค่อยยังชั่ว <coughs> งานนี้จริงจัง ทั้งซ้อมบทและลงทุนเปลี่ยนลุคเพื่อรับบทเป็นโอม
เซนส์อย่างเงี้ยค่ะจะเครียดต้องพยายามให้เครียดน้อยลงคือเขาอยากทำให้มันดีมันก็เลยจะมีความแบบเครียดมากเป็นพิเศษ
หนุ่มมาดเท่ที่พร้อมจะพิชิตใจสาวๆ ใครไหวไปก่อนเลย
วันนี้เรามากันที่บ้านของเนเน่
ขับป๊อนมานะ
อยากให้ทุกคนดูเครื่องแบบข้างบนแล้วเราจะมาดูเครื่องแบบข้างล่างกัน
และนี่คือรองเท้าของเราในวันนี้นะครับ นี่
เป็นรองเท้าแตะที่สวยงามมาก
Reference จากอะไรมาเนี่ยครับ
reference จากตัวผมเองเลยครับ
เปลี่ยนลุคแล้วแซ่บขนาดนี้ ห้ามพลาดกับภาพยนตร์ วอนเธอ คริสต์มาสอีฟ ในโรงภาพยนตร์